วันนี้มาขัดรถถังนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้ ขัดน้องแป้งนะคะ อาบน้ำให้น้องแป้งค่ะ ขัดรถถัง <laughs> เต็มจอนะคะ เต็มจอขัดรถถังเต็มจอเลย ขัดขัดขัด
นี่
ถูแรงๆ ขัดหน้าขัดหน้าค่ะ ขัดหน้าสปาหน้านะคะ อืม ขัดปาก ขัดปากห้อยๆ
แปรงฟันด้วยเหรอ แปรงฟันด้วยบ่ อ่ะ
แปรงฟันไหม โอ้ยฝ่าแต่สิลูกนอนไม่ไง
อุ้ย
อุ้ย
ขึ้นแล้ว
ลุกไม่ได้
อุ้ยอ้วน
โอ้ย
อ้วน
จะลุกจะนั่งจะเดินจะลำบากนะแป้งเอ้ย บอกว่าลดหุ่นลดหุ่น
ไป ยุ่งคุณยายยายกินยาอยู่ ไปเลย
ติดแต่คุณยายนะคะกรีดแต่คุณยาย
ไป มา ไปไปเลยด้วย วนไป วนไป โต สายยางไม่ตึงเดิน เดิน เอา อาบด้วยกัน
อาบด้วยกัน อาบด้วยกันเพราะว่าเมื่อวานไม่มีน้ำอาบ
อาบด้วยกันอาบด้วยกัน ถอย หัวสูง สูงหัวสูงถอย ถอยไหม ถอย ถอยเลยถอยเลย ถอยมา ฮะ
สิไปหาแต่ยายจ๋าได้นี่
เฮ้ยมาเฮ้ยมา ฮะ หัวมา ฮะปวดเลย ฮะ มาเลย